เอาละครับผมสวัสดีครับโอ้โหวันนี้นะฮะก็ไม่รู้จะทำอะไรเว้ยแต่ว่าสิ่งเซ็งเบื่อๆนะอยากจะยิงเหลือเกินนะครับ ได้ปืนมาแบบไม่เหมือนใครเว้ยจะเล่นแบบลอง โป้งเดียวจอดไปเลยดีกว่าวันนี้นะฮะ by15 นะครับดูซิว่าจะทำได้หรือเปล่าไปลองกันดูเว้ย มา คอนเซ็ปต์คือโป้งเดียวจอดไว้วันนี้มา เออ โอ้โหจะจับคู่ถึงชาติหน้าเลยดีกว่าเนี่ยเฮ้ย เอาเว้ย อ่ะไปเลยเพื่อนมา ไปเจอหนึ่งตัวหนึ่งตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซูมด้านหลังเลย โป้งเดียวจอดเป็นไงโป้งเดียวจอดครับโป้งเดียวจอดครับเป็นไงครับโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว ลอยลอยลอยจากไหนวะ โป้ง ตายเหรอ เจอหนึ่งตัวเดี๋ยวเดี๋ยว โป้ง โป้งโอ้โหโอ้โหยิงถอยหลังไอสัตว์สองตัวด้วยนะโอ้โห ยืนสบายใจอยู่ได้นะ ยืนสบายใจอยู่ได้นะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วตัวเดี๋ยวเขาอาจจะเห็นเราก็ได้ครับ ไม่เห็นง่ายครับมาแล้วคนหนึ่งคนครับมาแล้วหนึ่งคน รอจังหวะเท่านั้นครับ โป้งเดียวจอดโป้งเดียวจอดรอจังหวะเท่านั้นครับ น่าจะมาอีกหนึ่งคนหรือเปล่าอุ้ยหลังรถบัสหลังรถบัสเดี๋ยวเดี๋ยวนะ โป้งอุ้ย โป้ง โป้งโป้งยิงไม่โดนไอสัตว์เอ้ยเห็นอยู่แล้วเชียว ไอ้เหี้ยแม่ง โอ้ย ยิงสบายใจอยู่ได้ ยืนแล้วกูก็ไม่หลบด้วยนะ เวน แลกหมัดแค่ตัวเดียวนะเว้ยเขาเรียกว่าหมัดน็อกอะ <laughs> ต้องแลกหมัดไปเลยนะแม่งเจ๋งจริงครับปืน by15 นะฮะ ซึ่งโหตอนแรกก็ลองใช้ดูนะเว้ย ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ ซึ่งเป็นปืนที่ถูกมองข้ามมากนะครับสำหรับปืนนี้นะครับ อาศัยไม่ต้องรัวมากนะครับบางทีตอนแรกผมเลือกใช้ปืนรัวๆนะ แต่ก็เอาเอาอะไรอะไรโอ้ ยืนโดดเดอยู่ได้นะ เอาละเฮ้ยสิบเอ็ดให้ตามหลังได้ป่ะ เร่งมือเดี๋ยวพวกเรา โอ๊ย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  ยิงที่ไหนวะ อะไรกันนักหนาวะ เฮ้ย โป้ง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 สิครับ โป้งสิกูตายแล้วโอ้ยเวนเอ้ยไม่แม่นสักละเกินไก่จิตผายเลยกู อะไรวะ เห็นแท้ๆ เหี้ย อ้าว โอ้ ลอยลอยลอยเหมือนเดิมสูตรเดิม ปึ๊บ มาแล้วมาแล้วหนึ่งคนครับ มาสิครับ โป้ง โป้งเดี๋ยวจอดว่าแล้วมา ขอโอกาสบ้างขอโอกาสบ้าง ปึ๊บ โอกาสเรามีไม่มากครับถ้าพลาดแล้วคือตาย พลาดแล้วคือตายเลยนะ โอ้ย โป้งอะไรอะไรทำเพื่อนกูเหรอ ฮะ แม่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ย แตกไปโอ้โหตายหนึ่งโอ้โหอะไรไฟคอก เวียนเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะ มาจากไหนวะ ข้างบนเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพวกเราใจเย็น เราต้องคิดเล่นแผนซ้อนแผนครับต้องบุกไปอานัต ที่ต้องดักยิงครับ เผชิญหน้าเดี๋ยวเจอรัว โอ้ยโอ้ย เจอแล้วเจอแล้วตัวนึง เจอแล้วตัวนึงเจอแล้วตัวนึงปึ๊บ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  กว่าแล้วเชียวโอ้โหไฟคอกอีกแล้วกู ไอ้เหี้ยเอ้ยเล่นไฟกูอยู่ได้ อืม โอ้ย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  เฮ้ยอยู่ข้างบนเปล่าวะ เล็งสไนเหรอ ต้องเข้ามุมตึกครับ กันเลงกันเลง ลอย ปุ้ง ปุ้ง ช้าช้าแล้วปุ้ง ปุ้งอืมขอให้จังหวะเดียวครับ ไหนอีก ตามหลังเหรอ ตามหลังเหรอ ตามหลังเปล่าวะไม่มี แวบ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 อยู่ไหน ไปไหนแล้ววะ ขึ้นไปข้างบนเปล่า เห็นหลังนี้แล้วเมื่อกี้ มาสิโป้ง <laughs> วาลาเชียวเห็นหลังไวๆวาลาเชียวเอ้ยเฮียโป้ง ยัดกระสุนยัดกระสุนอยู่ยัดกระสุนอยู่ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา แม่อย่านะ เอ้าไปไหนแล้ววะ ไปไหนวะ ข้างบนเหรอ เอ้าแล้วไปไหนแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว แล้วไปไหนวะไอตัวเมื่อกี้ จะมีคนมาดักยิงตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ย แม่ โป้งจอดจอเลยแล้วก็มีตามอีกตัวนึง อ่าไม่ใช่อ๋อโป้งนี่จอดโป้งจอด ตามเพื่อนมาทำไมครับ ช่วงเวลาว่างอัดกระสุนไว้พวก สามเจ็ดแล้วเพื่อนไล่บี้ไป โป้งแตกโป้โป้งอุ้ยเหี้ย มาอีกรอบนึง โป้งอุ้ย โป้งอุ้ยเอ้ย พลาดสามดอกติดอ่ะ โอ้โหแล้วมันโอ้ โอ้โห หาตัวไม่เจอว่ะช้า สิบเอ้ยสี่สิบเจ็ดแล้วแพ้แล้วงานนี้แพ้ละแพ้ละมา แพ้แล้วกูว่าเขาแพ้แล้วกูว่าแล้วนั่น เชี่ยเอ้ย เออ ใช้ขวาน กระเด็น